นี่คือข้องใจจริงๆคิ้วใช่ไหมนี่คิ้วใช่ไหม โอ้นึกว่าปิงอเมซอน แหมคนบ้าเลยมีเสน่ห์ที่หน้าผากเธอ เฮ้ยแต่ เองสวยจริงเวท คนบ้าชื่อคนพอได้ชื่อเวทอ่ะ ชื่อจริงชื่อตะขบใช่ไหม คิ้วนี่กินใจเลย เป็นเมียพี่ขอร้อง เราจะมีลูกสัก10 คนไม่เอาเอา20 คนดีกว่าเอาให้บานได้เลย นี่ดูเสน่ห์การจับปากกาดูเซ็กซี่เซ็กซี่เล็บดำด้วยเป็นไง
กวนตีนอะจริง
เอา นี่หน้ามันแดงหรือหน้ามันค้ำจนดำไปหมดแล้วน่ะ
มันดังจริง
มีเสน่ห์เนี่ยมีเสน่ห์ที่ปลายผมแตกเนี่ย นี่ผมมันไม่ขึ้นจริงๆนะเนี่ย
โอ้ไม่นาน คนถึงวันนี้ให้แก
สัญญาพี่จะมีน้องแค่คนเดียว เมียลงเมียน้อยพี่จะไม่เอาเลย นะเพราะถ้าพี่เอาน้องคงไม่มีใครกล้าเอาพี่อีกต่อเลย เราจะรักกันไปจนวันเดินชิมาริโต ชิมาริกาชิมาริโตโคดิโคดิคาคาดิกาดิคุ เพลงเนี่ยที่แต่งมาจากใจมันแปลว่าฉันจะรักเธอจนวันตาย แม้ว่าวันไหนฉันก็จะรักเธอเออเออ เบสเฮ้ย มองตา เห็นเงาในตาฉันไหม เห็นเธออยู่ในไม้ เห็นจากกันไหม ฉันนั้นคิดอะไร เห็นเธอมันนานแล้วไหม
ไม่ได้
ฉันรักเธอ
แล้วใหม่
ฉันรักเธอ มึงมองกูสิเลส นะถ้าเราอยู่ด้วยกันสองคนนะพี่จะจับเลสนอนลงกับพื้นเลย จับขางแขนออก ถอนขนจักรแล้ทีละเส้น ถ้าไม่ยอมนะเดี๋ยวผ้าล็อกมือไว้เลยจับ